สวัสดีครับ ผม benz จาก asawayont นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับรีวิวนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ การปรับพวงมาลัยนะครับ สูงต่ำหรือว่าดันเข้าดันออกนั่นเองนะครับ หลายๆท่านสงสัยนะครับ แล้วก็ถามผมเข้ามานะครับในแฟนเพจใน inbox เยอะแยะมากมายเลยนะครับว่า Tesla เนี่ย ปรับพวงมาลัยยังไงนะครับ เพราะว่า การปรับไม่มีละ ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ หรือว่าสไตล์พวงมาลัยอะไรแบบนี้ไม่มีเลย บนหน้าจอบนตัวนี้ไม่มีมีแค่สองปุ่มเล็กๆอยู่บนนี้เองนะครับ ซึ่งเนี่ยคือความล้ำของ Tesla นะครับ หลายๆคนถามเข้ามา วันนี้ผมก็จะมาทำรีวิวนะครับ วิธีการปรับพวงมาลัยตัวนี้ให้หลายๆท่านได้ชมกันนะครับ ซึ่งง่ายมากๆนะครับสำหรับ Tesla Model สาม คันนี้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าจะปรับยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยหน้าจอนะครับของ Tesla ก็จะมาเป็นแบบนี้ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น map นะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ที่ดูตัวรถนะครับ เปิดปิดฝากระโปรงท้ายรถ charger อะไรแบบนี้นะครับ จะมีแถบตรงนี้นะครับ เครื่องมือของเขานะครับ อยู่ทางด้านล่างนะครับ เรากดมาที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปรถ ปึ๊กนะครับ หน้าจอ setting ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ steering wheel ตรงนี้ครับ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปพวงมาลัยนะครับ เหมือนของ Tesla เลย กดเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะมีแถบนะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับว่า ปรับยังไงนะครับ ปรับ up down นะครับ in out นะครับ เราก็สามารถปรับตามสัญลักษณ์ของเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับกันว่าจะทำได้จริงไหมนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมลองเอ่อ down ก่อนดูนะ เดี๋ยวผมลอง down ก่อนนะ ขึ้นลองขึ้นลอง up ลอง up ดู โอ้ เอ่อ in นะครับ เราก็ดันไปทางขวา out นะครับ เราก็ดันมาทางซ้าย ดี เป็นไงครับ ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะปรับพวงมาลัยตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Tesla นะครับ หรือว่ากำลังสนใจนะครับ หรือว่ากำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะ Tesla จะเหมาะกับเราไหมจะดีไหมเออเป็นยังไงไหมใช้ยากไหมผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยเยอะแยะมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาชมดูก่อนได้นะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Tesla นะครับโมเดลสามนะครับ ที่asawayontของเรานะครับ ขายอยู่แค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เรียกว่า คุ้มมากๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตคันนี้นะครับ จะไป service เราต้องเอ่อครบรอบ หก เดือนเราต้อง service ไหมโอ้โห เราจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไหม เราจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ไหมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ โอ้โห ดีมากๆ ประหยัดเงินมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองนะครับ อยากลองลองให้มาสัมผัสดูนะครับ คันนี้นะครับจะจอดอยู่ที่asawayontนะครับ อยู่โชว์รูมของเรานะครับ อยู่บริเวณถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ข้างโรงเรียนเลิศล่านี่เอง ใกล้ๆบ้านท่านเลย ยังไงว่างๆก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับ แล้วพบกันครับ